สวัสดีครับแม็กกี้นะครับรัชตะพิเชษโชตินะครับมาจากช่อง Zellfie นะครับผมซึ่งวันนี้ครับแม็กไม่ได้อยู่ช่องตัวเองครับอยู่ช่อง Mint Magazine นะครับผมในคอลัมน์ HandsomeBlogger ครับผมแหมแค่ชื่อ HandsomeBlogger นะครับชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ Mint Magazine นะครับให้แม็กได้ลองถ่ายแบบ Fashion ดูนะครับคือมีหลายลุคมากนะครับตั้งแต่ลุคง่ายๆแบบ everyday look ลุคแบบว่าแต่งนิดแต่งหน่อยนะแต่แบบยังแบบดูดีอยู่นะแล้วก็ลุคแบบไอดอลเกาหลีเลยสีฉูดฉาดปุ๊ดป๊าดเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็ฝากติดตาม Mint Magazine Volume 3ด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยนะฮะแถม Mint Magazine เนี่ยยังมีภารกิจให้แม็กได้ลองเล่นสนุกๆดูนะครับนั่นคือการ create look ครับซึ่งวันนี้เนี่ย Mint ก็เลือกไอดอลที่แบบว่าตรงตามสเปคมากเลยนะครับผมนั่นก็คือ TAEYONG จากวง NCT นะครับผม ตบมือสิครับรออะไร <laughs> นะครับผม ซึ่งความอะไรที่เขามีเนี่ยคือแบบเบ้าตาจะเซาะเบ้าจะแบบอะไรยังไงเนี่ยผมก็ต้องมีตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขอเติมความสดชื่นนิดๆหน่อยๆด้วยครับผมด้วยตัวนี้นะครับคล้ายๆโทนเนอร์ครับ Caudalie นะครับผม Beauty Elixir นะครับผมก็หลับตาและฉีดได้ทั่วหน้าครับ ตัว mist เนี่ยคือมันเป็นตัวแบบละอองละออง mist นะครับจะค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็แบบทั่วหน้านะครับใช้ง่ายนะครับกลิ่นหอมแล้วก็จะช่วยแบบว่าผิวแบบ glow ผิวแบบเนียนนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบ รีบเนียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ โอเคเราพร้อมที่จะบำรุงก่อนละคือก่อนแต่งหน้าเนี่ยเราควรจะเริ่มจากการบำรุงก่อนนะครับแม่ขอเริ่มตัวแรกเลยนะครับแน่นอนว่ามีกันทุกบ้านนะครับผม Estee Lauder นะครับ Advanced Night Repair นะฮะดังมากๆฮิตตลอดกาลมากๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะดังแบบดังไม่ไหวแล้วดังที่สุดเลยนะครับถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับจะแบบว่าให้ความชุ่มชื้นให้แบบว่าผิวแบบเกาๆแบบ glow glow นะครับให้ความฟูมันจะแบบฟื้นฟูขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนครับผมใช้เกือบทุกวันนะฮะ เป็นตัวเซรั่มนะครับก็สามารถได้ทั่วหน้าเลยนะครับผมสามารถใช้ได้ทั่วหน้าเลยเนาะ โอเคหยิบอุปกรณ์ก่อนนะครับแต่งหน้าไม่มีกระจกได้ยังไงนะครับ โอเคต่อมานะครับผมต้อง advance ขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้ Estee Lauder นะครับผมเป็นตัว Advanced Night Repair เหมือนกันนะครับนั่นคือตัว Intense Reset Concentrate นะครับผมเป็นตัวที่แบบเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้แม็กอะติดการ์ตูน Attack on Titan กำลังมาจริงๆนะครับนี่ขนาดนอนตี 3ตี 4นะตัวนี้คือแบบว่าใช้ให้แบบหน้าอย่างนี้อยู่ได้ก็ถือว่าโอ้โหสุดแล้ว นะอย่าลืมนะครับตัวนี้คือแบบดีจริงๆนะฮะ โอเค2ตัวไปแล้วนะครับตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวเรียกได้ว่าตัวแบบขั้นสุดนะขั้นสุดเลยนะครับผมของ Estee Lauder เลยนะครับผมเป็นตัว Estee Lauder Renuctive Ultimate Diamond Transformative Eye Serum นะครับผมแค่ชื่อก็ยาวแล้วใช่ไหมครับแต่ประเด็นคือสรรพคุณยาวกว่าชื่อครับผมเรียกได้ว่าเป็น eye cream ที่แบบว่าที่สุดดูซีรีส์มาขนาดนี้ตัวนี้ก็คือช่วยได้ใช้มือนวดก็ได้นะครับแต่จริงๆอยากให้ตัวใช้ตัว applicator นะครับแบบนวดนวดนะครับมันจะเย็นๆแล้วก็นวดไปทั่วตานะวนไปวนมานะครับดีกว่านะครับแล้วก็ ล้ำลึกกว่านะครับวนไปวนไปขึ้นลง 10 ครั้งก็ได้ส่วนมากเขาจะให้วนประมาณ 10 ครั้งนะฮะตัวนี้คือแบบสุดจริง หลายๆคนจะแบบสงสัยนะครับทำไมใช้ตัว night ในตอนกลางวันนะครับจะบอกว่าตัว night สามารถใช้ตอนกลางวันได้นะครับส่วนตัว day ตัวกลางวันเนี่ยบางทีจะมี SPF ต่างๆนะครับไม่อยากให้ใช้ตอนกลางคืนนะบางทีมันทำให้เกิดสิวหรือเกิดอะไรได้นะฮะก็ตัว night ใช้กลางวันได้แต่ตัวกลางวันน่ะไม่อยากให้ใช้ night เฮ้ยลืมบอกอันนี้จะบอกว่าคือมันเข้มข้นมากนะครับแล้วก็ตัวที่เด่นที่สุดของเขาเลยเนี่ยคือตัว Black Diamond Truffle นะครับซึ่งหายากมากๆแล้วคือในขวดนี้คือมีหมดนะครับแล้วประเด็นคือขวดนี้นะใช้เวลาทำประมาณ 10,000 ชั่วโมงนะครับซึ่งมันดีจริงๆ ขอบอกเลยแล้วก็เมืองไทยนะครับขาดไม่ได้เลยครับ sunscreen นะครับผมหรือกันแดดนะครับผมตัวนี้ที่แม็กใช้นะครับผมเป็น Super Groove นะครับผม Unseen นะฮะมันจะแบบว่าเจลใสๆเป็นกันแดดแบบว่าใสๆนะครับต้องใช้แน่นอนครับเมืองไทยต้องใช้ครับจำเป็นต้องใช้จริงๆครับแล้วก็ทาทั่วหน้าเลยฮะคือระหว่างวันตัวนี้ก็สามารถทาได้นะครับทาทับ makeup ทาทับอะไรใดๆไปได้หมดเลยนะฮะคือกันแดดแม็กเคยบอกในช่องของแม็กด้วยก็คือตัวไหนไม่แพ้คือแบบดีมากๆนะครับซึ่งตัวนี้เขาดีมากๆไม่เคยแพ้จริงๆ Super Goop นะฮะโอเคครับตอนนี้เราก็บำรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเริ่ม create look TAEYONG NCT แล้วกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับตัวแรกที่แม็กจะใช้นะครับเป็นจองแซมุนนะครับตัว base นะฮะนี่เป็น base ที่ช่วยให้ปรับสภาพผิวหน้านะครับเนียนกริบรูขุมขนอะไรใดๆปิดหมดดีมากตัวนี้ดีมากจริง นะเป็น soothing base นะครับโดยปกติเนี่ยแม็กจะไม่ค่อยใช้ตัว foundation หรือตัวรองพื้นนะครับแม็กจะถนัดใช้ cushion มากกว่าเนื่องจากว่าไม่อยากให้หนักผิวหน้าจนเกินไปนะครับก็จะใช้เป็นตัว cushion นะครับอันนี้เป็นของจองแซมุนเหมือนกันนะครับเป็นสี sand นะครับผมคือสีออกประมาณแบบโทนเอเชียนะครับแบบติดเหลืองๆหน่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าอมชมพูอะไรใดๆมากนะครับตัว top ของเขาเลยนะครับ คือผู้ชายหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้ cushion ยังไงแบบว่าไม่ให้ดูโป๊นะผมก็จะบอกก่อนว่าจริงๆเวลาใช้เนี่ยอยากให้ใช้แค่1สแตมป์พอ1สแตมป์เนี่ยแล้วก็ให้ทั่วหน้าเลยผมว่ามันพอแล้วนะครับแล้วมันก็จะดูแบบว่าไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินนะฮะคือมันจะไม่ได้แน่นตรงที่ผิวหน้านะครับเนื่องจากผิวหน้าเนี่ยเราบำรุงมาดีแล้วมันจะแน่นตรงตาแน่นอนครับผมโอเคครับต่อไปนะครับจะเป็นงานคิ้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ Fenty Beauty นะครับของ Rihanna นะครับเพลงไม่ออกครับออกเครื่องสำอางนะครับตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับโดยปกติเนี่ยแม็กเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแม็กจะเติมหางคิ้วนิดนึงเนื่องจากว่าบางทีจะดูคิ้วตกหรืออะไรใดๆนะครับก็จะเติมนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวของ Fenty เนี่ยจะมีแปรงในตัวนะครับซึ่งแปรงของเขาเนี่ยดีมากนะครับผิวแปรงของเขานะครับนี่ครับแปรงของเขานะครับแปรงของเขาคือแบบว่าดีมากๆนะครับคือขนแบบว่าเนียนกริบ ซึ่งแน่นอนว่าลุค TAEYONG เนี่ยก็จะดูอุยๆนิดนึงนะฮะหัวคิ้วก็จะปัดขึ้นนิดๆแล้วก็เกลี่ยมาด้านนี้นะครับโอเคครับผมงานคิ้วจบไปนะครับอาจจะเติมแก้มนิดนึงนะครับแบบว่านิดเดียวพอไม่ต้องเยอะมากนะครับแบบให้ดูอมชมพูแบบเลือดฝาดๆแบบเบาๆอะไรอย่างนี้โอเคถึงเวลาเข้างานหลักของเขาแล้วนะฮะตาครับผมตาเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นจุดหลักเลยของไอดอลเกาหลีนะครับวันนี้นะครับมันก็มีตัว Naked นะครับผมทั้ง2 palette นะครับก็จะเป็นตัว Honey นะฮะแล้วก็ตัว Heat นะครับอันนี้นะครับเป็นตัว Heat นะครับผมก็ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ออกแนวแบบร้อนแรงนะครับ อันนี้เป็นตัวของ Honey นะครับ จะออกแนวแบบ earth tone แบบออกแนวเหลืองๆนิดนึงนะฮะ น่าจะเข้ากับตัว Heat มากกว่านะครับ งั้นใช้ตัว Heat ดีกว่า คือตัว Heat นะครับจะมีสีให้เลือก 12 สีนะครับ TAEYONG เนี่ย ตาเขาจะออกแดงๆ อมแบบชมพูเบาๆนะครับ คิดว่าจะใช้ตัว He Devil นะครับ น่าจะเข้ามากที่สุดแล้วนะครับ เปลือกตานะครับ เราจะค่อยๆ แต้มไปก่อนทีละนิดนะครับ คิดว่าทั้งเปลือกเนี่ยเริ่มได้แล้วเราค่อยระบาย ให้มันนัวๆ โอเคครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ขอออกนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะแน่นไปนะฮะ พอลืมตาเนี่ยหายหมดอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราเข้มได้อีกครับ ไปต่อได้อีกครับ โอเค พอลืมตาพอดีนะ เดี๋ยวผมจะเติมแบบหางตานิดๆตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เป็นสีเข้มหน่อยนะครับ จะเป็นสี ash นะครับผมเสาะโคนขนตาไปได้เลยนะครับผมก็ ปาดไปเบาๆให้แบบมันไล่สีหน่อยมีเฉดนะฮะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่หลายๆคนจะแบบสงสัยเอ้ยทำไมแม็กไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยต้องบอกว่าจองเซมุนตัวนี้คือดีมากแล้วผิวคือ glow ยังอยู่นะครับ ตัว SPF ก็ยังมีนะครับ ตัวนี้คือคอนซีลเลอร์ไม่จำเป็นเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมขอ inner line นิดนึงนะครับผมตรงขอบตาแบบข้างในนะครับอีกนิดนึงให้แบบว่าตาดูคมๆนะครับ นะฮะแบบดูเฉียวๆไง โอเคเอาถ้าเกิดแบบว่าเจออันไหนที่แบบว่าแข็งๆอะไรนี้ก็ warm กับแขนเรานิดนึงก็ดีนะครับ ให้แบบว่ามันอุ่นๆ แล้วเสร็จปุ๊บมันจะใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวเหมือน fix เครื่องสำอางเรานะครับผมเป็น Shiseido Ultimune นะครับผม Defense Refresh Mist นะครับทำให้เครื่องสำอางแบบอยู่ทนนะครับ ป้องกันพวกมลภาวะแบบอะไรใด ๆ เข้าไปในรูขุมขนเรานะฮะก็ฉีดจบนะครับ ให้มันดูแบบฉ่ำๆนะครับ แบบ ผิวแบบเกาหลี look แบบว่า glass skin อะไรอย่างนี้นะครับ แบบฉ่ำๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะก็ ได้อยู่นะเนี่ยหน้าก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ contact lens contact lens นี่พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วก็แต่งตัวนิดๆหน่อยๆก็พอมั้งเนาะ contact lens นิดหน่อยนะ นี่ก็ใส่ contact lens เรียบร้อยนะครับ ระหว่างใส่ contact lens ก็แต่งตัวนิดๆหน่อยๆ นี่แค่นิดหน่อยนะฮะครับ ใช่ครับ มีน้อยชิ้นมากเลยครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับ Finish Look ลุค TAEYONG NCT นะครับผมไม่รู้ว่าเต็ม 10 ให้กันเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ professional นะครับ ไม่ใช่ makeup artist อะไรใดๆนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกนะครับ คือของทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าแม็กตรงนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมซื้อจบที่เดียวครบหมดเลยฮะ ยังไงก็ฝาก Handsome Blogger คนนี้ไว้ด้วยนะครับผมกับ Mint Magazine Volume 3 นะครับ สามารถติดตามทุกช่องทางของโซเชียลเลยนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ